สวัสดียามเช้า แฟนคลับ FC น้องอุ๋งนะครับ ก็เมื่อคืน ก็ดู หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่หมอชิตนะครับ ไปดูน้องอุ๋งนะครับ ก็ สนุกนะครับ ถึงฝนจะตกลงมาก็แต่ก็สนุกนะครับ วันนี้ก็ ว่าจะพักนะครับ แต่ พอดี น้องเฮ้ยหลาน <coughs> ไม่ว่าง ก็เลยต้องเดินทางกลับ ก็จะมาขึ้นรถไฟ ที่ สถานีกลางบางซื่อนะครับ เดี๋ยวจะให้ชมนะครับนี่ด้านหน้าก็เป็นสถานีกลางบางซื่อนะครับ ที่แรก วางแผนไว้ว่าจะไป สนามหลวงนะครับ กลัว จะไม่ทันนะครับ บรรยากาศยามเช้าๆนะครับ เป็น บริเวณกรุงเทพนะครับเนี่ย บรรยากาศยามเช้าๆเลย อันนี้เป็นสถานีกลางบางซื่อนะครับ เป็นรถไฟ ฟ้านะครับ เพราะว่าตอนนี้เขาก็ เอามาไว้ที่นี่เกือบหมดแล้วนะครับ ก็เหลือเพียงบางส่วนเท่านั้นนะครับ โอ้เป็น ภาพบรรยากาศสวยงามจังเลยนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ เป็น ที่ มีสวน ออกกำลังกาย มีโรงซ่อมของรถไฟนะครับ ตึกราบ้านช่องก็ กำลังเกิด ก็เป็นภาพที่สวยงามนะครับ นะ ช่วง เช้าๆประมาณ6 โมงกว่าๆนะครับ ผมไป รถน่าจะประมาณ9 โมงนะครับ หรือประมาณ8 โมงเนี่ย จะมีช่วง7 โมงหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ดูแล้วก็ เพราะว่าเคยไปนั่งอยู่ที่หัวลำโพงก็ประมาณ9 โมง9 โมง 10 โมงนะครับ อันนี้ผมไปอยู่ในหมอชิต สวน อย่างสวยเลยครับ บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ นี่ ข้างบน มีอยู่2ชั้นนะครับ3ชั้น สถานีใหญ่มากเลยนะครับโคตรใหญ่เลยนะครับ ใช้คำว่าโคตรใหญ่ก็ได้นะครับ ใครว่ามันปลาอะไรวะ เฮ้ยปลา ใช้คำว่าโคตรใหญ่ก็ได้นะครับ เป็นสถานที่ที่ ใหญ่มากเลย ตรงนี้จะเป็นที่ซื้อตั๋วนะครับ สวยงามมากเลย เดี๋ยวจะไปซื้อตั๋วแล้วก็ จะเดินทางกลับเลยนะครับ น่าจะประมาณ เพราะว่าเมื่อวาน สวยงามมากเลย เดี๋ยวไปดูข้างหน้านะครับ อยู่ข้างหน้าเลย หน้าแล้วก็เดี๋ยวจะเดินกลับ มันอยู่ตรงนี้นะ
โปรดทราบ ขบวนรถไฟพิเศษ 148 เชียงใหม่กำลังเข้าเช้าที่ถนนของกรุงเทพอภิวัฒน์ Central Japan Please move attention and gate 3 on the platform number 8 to 9. Thank you.
เดี๋ยวไปดู ว่าราคาตั๋วเท่าไหร่นะครับ ขี้เกียจเดินกลับมานะครับ <laughs> เดี๋ยวข้ามถนนไปเลยดีกว่า เป็นภาพ สวยงามมากเลยนะครับ ยามเช้าๆที่ กรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ เดี๋ยวตอนขึ้นรถไฟผมก็จะ ถ่ายทอดสด ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงนะครับ ก็นั่งรถประมาณ4 ชั่วโมงนะครับ ขาไปนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าตั๋ว ไปดูราคาตั๋วก่อนว่าเท่าไหร่ครับ ก็ถ้าไปกรุงเทพ ตาคลีก็น่าจะประมาณ 30 บาทหรือ 20 กว่าบาทนะครับ อันนี้น่าจะเป็น ประตูทางเข้านะครับ ประตูแรก ประตู 4นะครับ ที่ซื้อตั๋วก็น่าจะอยู่ประมาณเมื่อคืนนี้ก็เห็นอยู่ แถวนี้แหละครับ อ๋อไหนอ่ะ เนี่ยอยู่ประมาณนี้นะครับ ดู เวลารถก่อน ว่าเท่าไหร่
Temperature.
ชานชลอชานชลอ ออกกี่โมงวะเนี่ย สัก เนี่ยมันจองได้หมดนะ เมื่อวานเรา ไหนวะ ตัวนี้ก็เดินไปเลย ป้ายก่อน เชียงใหม่ 9 เหนือเร็ว กรุงเทพวัดเชียงใหม่ ก็ ภาษาอังกฤษเลยวะ เชียงใหม่ เหนือกรุงเทพวัด 7 โมง 7 โมงครึ่ง เชียงใหม่กรุงเทพอภิวัฒน์ ด่วนพิเศษเนี่ย ไม่น่าจะทัน 7 โมง เชียงใหม่กรุงเทพอภิวัฒน์ ไปลงช่องแค ช่องแค ช่องแค สถานีโคตรใหญ่เลย เด่นชัย ตอง 1 7 โมง เชียงใหม่ด่วนพิเศษ
ลงมาตามรถทัน
เชียงใหม่เร็ว 14
มีบึ้งรถเร็ว
รถทักทีต้องขึ้นมา
รถเร็ว 8 โมง 10 นาที
ไปเลยนะ
ตอง 1 7 โมง
นี่ยังอ่านไป 7 โมง